ครูพนอเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครหลัก หากใครดูเรื่องลองของเนี่ยก็จะเห็นว่าครูพนอเนี่ยเป็นเจ้าแม่ทำของ แต่ความจริงแล้วเนี่ยครูพนอโดนทำของทั้งหมดเจ็ดครั้งนะเธอ เจ็ดครั้งที่ผู้หญิงคนหนึ่งโดนทำของใส่ แล้วจุดเริ่มต้นของการทำของคือทำใส่ตัวเอง เพราะอยากให้คนอื่นมาพะเนาพะนอ อยากให้คนอื่นมารักมาเอ็นดู คาถาเขาใช้ว่าคาถาจริง ซึ่งของเนี่ยมาครบของไทยของเขมรของอิสลามมาครบ ผีตัวเดียวที่ออกมาเลยนะ ผีหุ่น
ผีหุ่นคือ
พี่พี่โอ๊ตเคยเห็นไอ้นี้ป่ะผีหุ่นที่เป็นผีหุ่นแบบผีหุ่นเสื้อผ้า
เป็นเหมือนว่าหุ่นรองเสื้อผ้า
เออเป็นหุ่นรองเสื้อผ้า
อ่า
เขาทำของไงเขาทำของใส่หุ่นไงให้หุ่นมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นแบบ
อ่า เคลื่อนไหวได้
เออเคลื่อนไหวได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนั่นแหละ เป็นวิญญาณของผี
อืม
ที่อยู่ในหุ่น